Hello student in ประถม 4 ประถม 5 and ประถม 6. How are you today? I think all of you are happy and I'm happy too. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปีที่ 5 และปีที่ 6 วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูสุกัญญาไทยปิยะนะคะ คุณครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปีที่ 5 และปีที่ 6 นะคะวันนี้คุณครูจะนำเสนอคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูนำเสนอคลิปวิดีโอไม่ได้เกี่ยวกับการเรียนการสอนนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยได้มีเวลาที่จะรีแลกซ์ตัวเอง แต่ว่าเราก็จะไม่ทิ้งความรู้นะคะ วันนี้คุณครูจะนำเสนอคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการตอบคำถามภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อพัฒนาทักษะการพูดสื่อสารนะคะ ในการใช้ประโยคที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องอะไรนะคะเราก็มาพบกับคำถามของคุณครูเลยค่ะ ก่อนที่เราจะตอบคำถามนะคะ เราก็ต้องมารู้กติกาและเงื่อนไขในการตอบคำถามของคุณครูก่อนนะคะเงื่อนไขข้อที่ 1 ก็คือ นักเรียนต้องศึกษาคำถามนะคะ จากคลิปวิดีโอของคุณครู จะมีทั้งหมด 10 คำถามด้วยกันนะคะ แล้วในแต่ละคำถามนักเรียนก็ต้องคิดคำตอบไว้ด้วยว่าคำถามของครูถามอะไร และจะตอบอย่างไรนะคะต่อไปเพื่อความมั่นใจนักเรียนก็ต้องไปคัดลอกคำถามและคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ในสมุดแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษของนักเรียนซะก่อนนะคะ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนแน่ใจแล้วว่านักเรียนตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนได้เขียนลงในสมุดแบบฝึกหัดแล้ว นักเรียนก็ฝึกพูดนะคะ เป็นการพูดนะคะ นักเรียนพูดแบบตอบคำถาม แล้วก็จัดทำคลิปวิดีโอนะคะ ในการตอบคำถามของคุณครูทั้ง 10 คำถามนั้น ทีนี้ในการทำคลิปวิดีโอ ไม่จำเป็นว่านักเรียนตอบถูกหมดทั้ง 10 คำถามนะคะ สมมุติว่านักเรียนตอบได้แค่ 5 คำถามแล้วถูกต้องนะคะ นักเรียนก็จัดทำคลิปวิดีโอนะคะ ในการตอบคำถามมาแค่ 5 คำถามกับคำตอบนะคะ แต่ถ้านักเรียนมีความสามารถที่ตอบคำถามได้หมดทั้ง 10 คำถามและคำตอบของนักเรียนถูกต้องด้วย นักเรียนก็ทำคลิปวิดีโอมาทั้ง 10 คำถามและ 10 คำตอบนั้นนะคะ เรามาพบกับคำถามกันเลยนะคะ หมวดคำถามของครูมีชื่อว่า English Questions Around You ข้อที่ 1 กันเลยนะคะครูถามว่า What's your name? นะตอบอย่างไรเอ่ยฝึกตอบไว้นะคะ Number two, how old are you? How old are you? เคยได้ยินไหมคะคำถามแบบนี้ Number three, what is your favorite subject? เป็นไงคะ3ข้อแรก ตอบได้ไหมเอ่ย Number four, who is your English teacher? ข้อนี้ง่ายนะคะ เราเจอกันทุกวัน เราพบกันทุกวันตอนออนไซต์นะคะ ใครตอบไม่ได้ก็แย่แล้วนะคะ Number five, who is your director? Who is your director? Number six, what food do you like? What food do you like? Number seven, how much do you weigh? How much do you weigh? Number eight, how tall are you? How tall are you? Number nine, who is your best friend? Who is your best friend? The last one, number 10. What do you want to be when you grow up? What do you want to be when you grow up? จบแล้วค่ะ 10 ข้อ เป็นไงคะ ฟังคำถามไปแล้ว คุณครูอ่านออกเสียงให้นักเรียนฟังด้วยนะ เพราะฉะนั้นตอบได้กี่ข้อเอ่ย นักเรียนสามารถไปค้นคว้าคำตอบได้นะคะไม่ว่าจะเป็นใน Google นะคะ ใน YouTube นะคะ ในหนังสือแบบเรียนนะคะ นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลที่จะเป็นคำตอบได้หลากหลายนะคะหวังว่านักเรียนคงจะโชคดีตอบคำถามของครูได้หมดทั้ง 10 ข้อนะคะโอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูมีจุดประสงค์อย่างที่บอกนักเรียนไปแล้วนะคะ ว่าต้องการฝึกนะคะ ให้นักเรียนได้ใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร และการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารที่คุณครูนำมาฝึกนักเรียนนี่ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนักเรียนทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นเรื่องที่เวลาเขาเจอกันเนี่ย เขาก็จะถามข้อมูลเหล่านี้แหละนะคะ นักเรียนสามารถฝึกนะคะ เพื่อเป็นพื้นฐานของนักเรียนนะคะ ในการเรียนต่อระดับสูงหรือในชั้นสูงๆขึ้นไป นะคะ เพราะนั้นหวังว่านักเรียนคงตอบคำถามของคุณครูได้นะคะ ต้องได้แหละนะคะ แม้จะได้ไม่ครบ 10 ข้อ ได้กี่ข้อก็จัดทำคลิปวิดีโอมานะคะ แล้วก็ส่งไลน์มาในกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองนะคะ หรือไลน์ส่วนตัวคุณครูสุกัญญาก็ได้นะคะ นักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปีที่ 5 และปีที่ 6 เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่านักเรียนชั้นไหนตอบคำถามและจัดทำคลิปวิดีโอได้ครบ 10 ข้อกันบ้างนะคะสำหรับในคลิปนี้คุณครูสุกัญญาก็ขอกล่าวคำว่า see you again later goodbye.